สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้ 10 เลขฮิต 89 59 28 25 63 34 24 58 10 50 รวมเลขเด็ดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 75642 เดลินิว 4135269 บางกอกทูเดย์ 458701 เลขชนกัน3สำนัก 4 5 เลขลาภลอยให้เด่นบน 4 1 6 ชุด2ตัว 4 2 4 3 4 8 1 8 1 3 1 2 ชุด3ตัว 6 4 2 6 1 2 ล่างให้เด่น2กับ8 ชุด2ตัว 2 5 2 1 2 7 8 7 8 1 8 5 ม้าสีหมอกให้เด่นบน 5 7 ชุด2ตัว 5 0 5 4 7 0 7 4 ล่างให้เด่น1กับ8 ชุด2ตัว 1 1 1 5 8 1 8 5 อาจารย์ไก่ให้เลขชุด2ตัว 1 0 1 2 1 6 1 9 4 0 4 1 4 2 4 7 ชุด3ตัว 5 4 0 6 4 7 0 1 9 ระวังเบิ้ล 1 1 4 4 9 9 เลขมงคลรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 1 0 2 8 6 8 6 9 9 5 0 5 0 9 1 3 2 6 7 0 8 9 วันเกิดพระองค์ภา 42 พรรษา 742 521 21 วันเสด็จเตี่ย 19 วันพระเจ้าตาก 28 10 วันรัฐธรรมนูญ 2475 ครบ 88 ปี พศคศ 563 564 020 021 63 64 20 21 คำชะโนด 859 76 0550 วันเฉลิมรัชกาลที่ 9 วันพ่อและวันชาติ 1124 เลขเครื่องบินนายกไปนครศรีธรรมราช 2934 ทะเบียนรถนายก 0550 005 500 050 เลขดังจากสูตร 9559 ทะเบียนรถวิญญาณหนุ่มเฮี้ยน แม่น้ำหนึ่งให้เด่น 6 กับ 1 เน้น 1 ชุด 3 ตัว 916 ชุด 2 ตัว 16 19 69 เน้น 16 หวยออกตรงวันอังคารเลขเด่น 4 กับ 5 นำ OKล็อตเตอรี่มาเทียบชนกับแม่ธรรมเนียนมีชุดตัวเลขที่ชนกัน 7 ชุด 89 59 59 ของแม่ธรรมเนียนเป็น 95 28 25 63 10 50 50 ของแม่ธรรมเนียนเป็น 05 และชุดตัวเลขที่ไม่ชนกันมี 3 ชุดคือ 34 24 58 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ